เอาละครับเราก็มาถึงค่ำคืนนะครับ FIFA Day นะครับวันอังคารที่ 26 มีนาคมนะครับก็ก่อนอื่นเลยละกันนะครับก็ต้องกราบขออภัยสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับไม่ปลดล็อกสักทีครับสำหรับทางด้านของเซอร์เบียเมื่อวานนี้ครับนำตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับแต่สุดท้ายนะครับก็บุกไปทำได้แค่เพียงเอาชนะทางด้านของทีมชาติไซปรัสไปได้ถึง1-0นะครับก็ต้องกราบขออภัยครับสำหรับผลงานหน้าช่องด้วยแล้วกันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับพี่ๆคนไหนครับที่อยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับบอกเลยว่าตัวนี้รับเคลม100 เปอร์นะครับกล้านำกล้าให้บ้านหลังนี้หลังเดียวครับใครที่สนใจครับอยากรับตัวรับเคลมแบบนี้ครับง่ายๆเลยแล้วกันนะปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าอยู่ครับเข้ามาสนุกด้วยกันนะครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับก็ยังมีโปรแกรมแข่งขันนะครับค่ำคืน FIFA Day แบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับทางด้านของในศึกยูโรนะครับแล้วก็ทางด้านของเนชั่นลีกวันนี้โปรแกรมการแข่งขันนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับวันนี้ครับขอหยิบยกครับทางด้านของในศึกฟุตบอลยูโร1ตัวเคลมประจำหน้าช่องวันนี้เคลม 90 เปอร์ครับใครที่สนใจนะครับไปเจอกันในหมู่บ้านนะครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าอยู่นั่นเองครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับค่ำคืนวันนี้ 1 ตัวเคลม 90 เปอร์ประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอมองมาในศึกทางด้านของฟุตบอลยูโรครับรอบเพย์ออฟเวลาตี 2:45 ครับก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านทีมชาติเวลส์ครับทีมอันดับที่ 29 จาก ranking โลกครับเกมนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนนะครับของทางด้านทีมชาติโปแลนด์นะครับทีมอันดับที่ 30 จาก ranking โลกนั่นเองครับก็ถือว่าทั้งคู่ครับผลงานในช่วงหลังนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจริงครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทีมชาติเวลส์ครับผลงานในช่วงหลังต้องบอกเลยว่าไร้พ่ายนะครับตลอด 6 เกมที่ผ่านมาครับเป็นการชนะ 4 เสมอ 2 ครับส่วนผลงานล่าสุดนะครับก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมจริงครับเปิดรังถล่มฟินแลนด์นะไปถึง 4-1 ครับในนัดที่แล้วนั่นเองนะครับและสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างทีมชาติเวลส์นะก็ถือว่าทางด้านโรเบิร์ตเพสไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวครับพร้อมลงสนามเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแดนนี่วอร์ดครับยืนเฝ้าเสาแนวรับเป็นเบนเดวี่คริสโตเฟอร์เมอร์แฟมครับยังมีทางด้านโจโรดอนครับยืนเป็นแกนหลักครับส่วนมิดฟิลด์แดนกลางเนี่ยจะเป็นทางด้านของคอนเนอร์โรเบิร์ตอีธานอัมปาดูนะครับยืนเป็นตัวสร้างสรรค์โอกาสครับและหน้าเป้าวันนี้ครับเป็นทางด้านของเบนแนนจอห์นสันครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้นั่นเองครับจะพบกับทางด้านนะครับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านทีมชาติโปแลนด์อันดับที่ 30 จาก ranking โลกนั่นเองครับก็ถือว่าทางด้านของทีมชาติโปแลนด์นะตลอด 6 เกมหลังสุดที่ผ่านมานะพวกเขาไร้พ่ายครับเป็นการชนะ 4 แล้วก็เสมอไหนเสมอกันไป 2 ครับเกมล่าสุดเนี่ยโปแลนด์เปิดบ้านอัดทางด้านของเอสโตเนียครับในนัดที่แล้วในศึกฟุตบอลยูโรครับไปถึง 5-1 เลยทีเดียวเพื่อนจะพบกับทางด้านทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านทีมชาติโปแลนด์อันดับที่ 30 จาก ranking โลกครับก็ถือว่าผลงานของทีมชาติโปแลนด์นะ5เกมที่ผ่านมาไร้พ่ายเป็นการชนะ 3 เสมอ 2 เกมล่าสุดเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมมากๆครับเปิดรังถล่มทางด้านของทีมชาติเอสโตเนียครับในศึกฟุตบอลยูโรนะครับนัดที่แล้วไปถึง 5-1 เลยทีเดียวครับส่วนในด้านของสภาพความพร้อมของทีมนะครับวันนี้เนี่ยทางด้านของทีมชาติโปแลนด์นะครับจะขาดแนวรับนะครับอย่างด้านแมตตี้แคสกองหลังของแอสตันวิลล่าครับรายเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไวเซตเซตนี่นะครับยาคุคิวิออครับบาเนเล็กนะครับแล้วก็ทางด้านของครับดาวิโดวิดครับยืนเป็นแนวรับส่วนมิดฟิลด์แดนกลางเนี่ยวันนี้ครับจะเป็นทางด้านของปีโอเตอร์เซลิสกี้ครับและหน้าเป้าวันนี้ครับเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้นั่นเองครับ คู่นี้ครับสถิติครับการพบกันนะครับของทั้ง 2 ทีมครับสถิติ head to head ต้องย้อนไปในปี 2022 ครับปรากฏว่าเจอกันในรายการนะครับเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่มครับเป็นทางด้านของทีมชาติโปแลนด์นะครับที่ตบทางด้านของทีมชาติเวลไปกลับครับในบ้านอัดไป 2-1 ส่วนเกมเยือนเนี่ยบุกไปชนะถึง1-0เลยทีเดียวครับและก่อนเกมคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศครับยกให้ทางด้านของทีมชาติเวลครับวันนี้ครับกับผลงานหน้าบ้านที่ยอดเยี่ยมมากๆในช่วงนี้นะครับบังคับจะต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะโอเคนั่นเองครับถึงอย่างไรก็ตามครับผลงานของคู่นี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับและถ้ามองลึกๆถึงไส้ในแล้วนะครับทางด้านของเวลเนี่ยยังดูเป็นรองทางด้านของโปแลนด์ครับและทางด้านของโปแลนด์ผลงานในช่วงหลังค่อนข้างไว้ใจได้ครับคู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ฟุตบอล3หน้าครับยังไงวันนี้ครับ1ตัวเคมประจำค่ำคืนนี้นะครับขอมองไปที่ทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านทีมชาติโปแลนด์นะครับเกมนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับใครตามคู่นี้แล้วโดนนะผมออกให้แล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกครับในหมู่บ้านนะครับใครที่สนใจอยากลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าอยู่ครับเข้ามาสนุกด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆทุกท่านแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ